อ่ะล่าสุดเมื่อวานเลย เจอพี่แจ็คสันเป็นไงบ้างคะ
เออ
ก็ก็เกินคาดมากคือเรื่องมันเกินเหตุไปไกล
เออ <laughs>
<laughs> คือต้องบอกว่าพี่แจ็คสันเนี่ยเป็นผู้ชายคนเดียวที่ไป follow ไอ จี นะหมายถึงว่าเป็นต่างต่างชาติแบบเกาหลีอะไรเงี้ยคนเดียวเลย
อ่าอ่า
เพราะว่าเราเห็นตั้งนานแล้วว่าเขาเท่
อืม
แล้วคิดว่าน้อยมากที่เราจะมองผู้ชายด้วยกันแล้วมันแล้วมันเท่อะไรเงี้ย
ได้
เออ
ความ
พูดคุยอะไรกันไหมได้พูดคุยไหม
ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะครับ เพราะว่า คือโชคดีที่เราบังเอิญยืนตรงนั้นแล้วเขาก็เดินผ่านไปพอดีเลยได้ถ่ายรูปด้วยกัน
เออ
อะไรเงี้ยแค่นั้น
แสดงว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้หวังว่าโอ้จะ
ไม่ได้คาดหวังเพราะคนเยอะเราคิดว่าเราน่าจะเข้าไม่ถึงอะเพราะว่าทุกคนก็มุ่งเป้าไปหาพี่แจ็คอยู่แล้วอะไร
เออแต่ความน่ารักที่เขาแบบเหมือนใส่ใจเราอ่ะเป็นไงบ้างเอาจริง
คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ไบร์ทครับพี่พี่แจ็คสันคือใส่ใจทุกคนคือเขาเป็นแบบ entertainer ตัวจริงอะไรเงี้ยเขาอยากให้ทุกคนสนุกอยากให้ทุกคน enjoy อะไรเงี้ยเขาก็จะ พยายามเล่นกับทุกคนเล่นแบบไม่ถือตัวเลยอะไรเงี้ยครับการ์ดแบบไม่ต้องมีก็ได้อะเขาเล่นแบบสนุกสนานมาก
ตัวจริงนี่ friendly มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เขา friendly มากๆเขาแบบ เป็นคนสนุกอะไรเงี้ยครับ chill มาก
เออ เขาทักเรื่องสีผมแล้ววะ
ไม่ได้ทักครับไม่ได้ทักไม่ได้คุยอะไรกันเยอะครับคุยกันน้อยมาก
<laughs> สีแอบคล้ายกับพี่แจ็คนะ
ๆก็ตอนถ่ายกันว่ามันเหมือนแฝดไง เออ
สีคล้ายๆใช่พี่แจ็คหัวทองครับตอนนั้น
เออ
เรา
จนจนมันกลายมาเป็นแฮชแท็กไงว่าเออไบร์ทหวังเออเป็นไงบ้างในในในโซเชียลเราได้เห็นไหม
ไว้หวัง ได้เห็นได้เห็นเขาจะชอบบอกว่ารถไฟชนกันบ้าง
เออ อ่า
รถไฟรู้จักกันบ้างอะไรเงี้ยน่ารักดี
เออ เอออยู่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 ก็ได้นามสกุลใหม่มา
เออเฉยเลยเป็นคนจีน
<laughs>
ได้นามสกุลจีน
เออ
เป็นไงกับนามสกุลใหม่ที่แฟนคลับมอบให้คะ
ยังไม่ค่อยชินครับ
เออ
เออ <laughs> แต่ตื่นเต้นหายยังตอนนี้หรือว่าแบบ
ความตื่นเต้นความ
อะไรนะครับ
ความตื่นเต้นยังมีอยู่ไหมที่ได้เจอพี่แจ็คสันเมื่อวาน
ตื่นเต้น
อ๋อคือมันไม่ได้ feel ตื่นเต้นขนาดนั้นแต่มันคือ feel แบบเกินคาดมากกว่าเราไม่คิดว่าศิลปินระดับโลกอย่างเขาจะแบบ มาเล่นคลุกคลีกับพวกเราได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยมันเป็นความแบบเกินคาดจริงๆแล้วเราก็ประทับใจเขามากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
เราได้เห็นในโซเชียลไหมเพราะว่าจากเมื่อวานอะรูปของเราอะมันกลายเป็นไวรัลเลย
อ่าได้เห็นอยู่ครับได้เห็นได้เห็นก็น่ารักดีผมว่าก็ตลกดี
เออ เออ
น่ารักดีแล้วเราก็ถือว่าเรายึดเขาเป็นเป็นแบบอย่างได้คนหนึ่งเลยเหมือนกันเพราะว่าเราชอบเพราะว่าเขาเป็นคนสุขทุกทางแบบเราเราก็เป็นอย่างนั้นเขาก็เป็นอย่างนั้นแต่เวอร์ชันแบบไปไกลแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าผมมองว่าด้วยตัวผลงานเขาอะ ชิ้นงานเขาก็ออกมาดีอะไรเงี้ยตัวตนเขาก็ออกมาดีเราเลยคิดว่าเราควรจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันชีวิตส่วนตัวเราเราปาร์ตี้เราก็ปาร์ตี้เต็มที่แต่งานเราก็ต้องดีมากๆเหมือนกันทุกคนถึงจะยอมรับ
เอออ่ะงั้นขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องลุคนี้ที่เราปรับลุคมาแล้วคนแบบชื่นชอบมากเลย พ่อหนุ่มหัวบอลของเรา
ครับ
เออมันเป็นยังไงบ้างสำหรับลุคนี้
ทำไมนะครับ
หมายถึงว่าลุคลุคนี้พอปรับลุคมาแล้วคนชอบลุคนี้ของเรามาก
แล้วคนชอบมาก
ก็ก็ก็ดีนะครับตอนแรกแอบไม่มั่นใจตอนกำลังจะทำเพราะว่าเอ๊ะกูจะรอดเปล่าวะ <laughs> เพราะเราไม่เคยทำสีเลยไม่เคยกัดสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยเราก็ก็ตัดสินใจทำไปเลยละกันไหนก็ว่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยได้ทำแล้วก็
อ่า
feedback ก็ดูโอเคทุกคนก็ว้าวกันแล้วเราก็เออก็ก็มั่นใจมากขึ้นอะไร
เพราะตอนนี้การแต่งตัวบางทีเวลาจะออกไปไหนแต่ละรอบของเราเนี้ยก็จัดเต็มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่า
โอ้ผมสีนี้ไม่เต็มไม่ได้ครับ
อ่า
<laughs> ไม่เต็มไม่ได้ไปเซเว่นแถวบ้านยังต้องเต็มเลยครับ
เออ
จะจะมีเปลี่ยนสีอื่นอีกไหมครับไบร์ท
เออน่าจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าใกล้เปิดกล้องแล้วครับผมอาจจะต้องกลับมาทำสีเดิม
เออ เป็นระยะสั้นเหรอครับเป็นสี ผมระยะสั้น
อันนี้เป็นระยะสั้นครับได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
เออ อะไรใช่ไหม
ช่วงนี้ก็ฮอตมากเลยรับงานถี่ทุกวันเลย
ก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นอีเวนต์ทุกวันก็มีงานแบบหลากหลาย แบบมีประชุมบทละครบ้างหรือมีงานช่องช่วยงานช่องอะไรเงี้ยมันก็จะแต่ถามว่าทุกวันไหมก็เกือบทุกวันนั่นแหละแต่ว่าก็จะมีงานประปรายบางอย่างก็เป็นงานที่แบบ ช่วยช่วยน้องๆในช่องอะไรเงี้ยด้วยครับ
แฟนคลับเยอะอย่างนี้ชินหรือยังคะ
เออไม่ชินหรอกครับเยอะได้กว่านี้ก็ดีครับผม
เอ
<laughs> แต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจของเราที่ดีนะเวลาเราทำงานแล้วเรามองเห็นเลยว่าโอ้มีคนมาเชียร์เราเยอะเราก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นมา
อ มันทำให้ยอด follow เราเพิ่มขึ้นกี่แสนนะไบร์ท
เราได้เราได้สังเกตไหม
สังเกตอยู่ครับประมาณสี่แสนนิดๆครับ
สี่แสน
เออ
ถึงวันนี้นะครับประมาณสี่แสน
มันขึ้นพรวดเลยไหมเอาจริงๆแบบ
เออเหมือนจะมีอยู่สองวันที่มันขึ้นวันละแสน
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นมันก็สักค่อยๆซาซาลงมา
อืม ตกใจเลยไหมเครื่องค้างเลยไหมเอาดี
ก็ก็ตกใจนิดนึงครับมันมันก็ถือว่าเยอะแล้วก็เร็วมากเหมือนกัน
มันทำให้ระวังตัวยากขึ้นไหม
อ่ะ
อ๋อไม่ครับผมก็ต้องระวังตัวมากขึ้นในประมาณหนึ่งเพราะว่าเวลาไปไหนก็จะมีคนถ่ายเราทั้ง
อ่า
ทั้งขอและแอบซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราห้ามไม่ได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้ เราก็ไม่ได้โกรธเขาหรอกถ้าเขาจะแอบถ่ายเราก็เข้าใจอ่ะก็คนมันอยากถ่ายอะไรเงี้ยแล้ว เราก็คิดแค่ว่าเราต้องระวังตัวมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนไปอะไรขนาดนั้นเพราะเราก็ยังยืนยันความเป็นตัวเองของเราเราใช้ชีวิตของเราปกติแล้วก็อะไรที่เราไม่ชอบเราก็พูดกับเขาดีๆแค่นั้น
โอเคพอละ
ๆโอเค
โอเคค่ะไบร์ทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้อ่ะ
insert กันลูก
อินเสิร์ตกันค่ะ